ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa
มาแฟมิลี่
Family
แม่ค่ะหิวข้าวค่ะ แม่ แม่หิวข้าว เอ๊ะทำกับข้าวเสร็จหรือยังนะ หิวเนี่ย
คุณแม่ทำเสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะลูก
ค่ะ
A few minutes later.
อาบน้ำก่อนเลยเอวา
ก็คนมันหิวนะพี่บอย คนก็ต้องกินข้าวสิ
Wow.
จริงด้วยคนต้องกินข้าวนี่นา ก็เหมือนสัตว์นี่นา
Okay.
อาหารของเด็กๆ พร้อมทานแล้วค่ะ วันนี้เอวาทานข้าวกับอะไรคะ
ข้าวผัดแฮม
ว้าว คุณแม่ทำข้าวผัดแฮมให้น้องเอวาทานค่ะวันนี้ อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
น้องเอวาลองชิมดูสิคะ อร่อยมากจริงหรือเปล่า
อืมอร่อยมาก
เด็กๆทานข้าวต้อง ก่อนที่เด็กๆจะพูดต้อง ทำอะไรก่อนคะ
กินข้าวเสร็จ
อ่า เคี้ยวข้าวให้เสร็จก่อน แล้วค่อย พูด โอเคค่ะ วันนี้ผลไม้น้องเอวาจะเป็น
เมลอน เมลอน
<laughs> เมลอนนะคะ ว้าว น้องเอวาเป็นผลไม้ที่น้องเอวาชอบมาก
ใช่แล้วค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไว้กับเอวาทำคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย